สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง LEE USA นะคะ วันนี้ลีก็จะมาสรุปข่าวสารสำคัญประจำวันพุธที่ ห้า พฤษภาคม อัปเดตเรื่องวัคซีนพาสปอร์ตนะคะ การเดินทางท่องเที่ยวในปีนี้ ไม่ว่าจะการล่องเรือครูซหรือการเดินทางโดยสารโดยเครื่องบิน ที่คำถามที่ทุกคนสงสัยมากที่สุดนะคะ ก็คือทุกคนจำเป็นจะต้องมีวัคซีนพาสปอร์ตถึงจะออกเดินทางได้แบบไม่ถูกกักตัวจริงหรือไม่และสำหรับกฎหมายใหม่ในเรื่องการเดินทางโดยเครื่องบินในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ที่ว่าจะต้องใช้ Real ไอ ดี หรือ Passport เท่านั้น กฎหมายนี้จะเริ่มมีผลบังคับใช้เมื่อไหร่ แล้ว Real ไอ ดี หน้าตาเป็นยังไง เรามาชมกันนะคะ ซี ดี ซี ประกาศให้เรือครูซกลับมาให้บริการได้อย่างเร็วที่สุด ก็คือกลางเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้โดยจะมีการอัปเดตรายละเอียดของกฎเกณฑ์ต่างๆอีกทีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการตรวจโควิด สิบเก้า ของผู้โดยสาร รวมถึงใครมีสิทธิ์ที่จะขึ้นเรือครูซบ้าง อัปเดตราคาโรงแรมแล้วก็ตั๋วเครื่องบินต่างๆนะคะ ว่ามีการขึ้นหรือลดลงมากน้อยแค่ไหนในช่วงนี้ หลังจากที่ผู้คนค่อยๆเริ่มเดินทางกันมากขึ้น ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องกัน หากคุณเห็นว่าช่อง LEE USA ให้ข้อมูลที่ชัดเจนเป็นประโยชน์ ลีก็ขอฝากให้ทุกคนช่วยกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง สองพัน ไลค์ด้วยนะคะและสำหรับคนที่ไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกด subscribe สีแดงด้านล่างด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารสำคัญสำคัญรวมถึงข้อมูลดีๆ แล้วก็สิทธิผลประโยชน์ต่างๆของคุณในสหรัฐอเมริกาที่ลีจะมาอัปเดตให้คุณฟังเรื่อยๆ ลีก็เชื่อว่าตั้งแต่มีโควิด สิบเก้า เข้ามาหลายคนคงจะอยู่บ้านมานานจนเริ่มเบื่อแล้วใช่ไหมคะ วันนี้ก็มีข่าวดีนะคะ คุณอาจจะไม่ต้องอยู่บ้านแบบเบื่อๆอีกต่อไปแล้ว เพราะสถานการณ์โควิดในอเมริกาในตอนนี้กำลังจะค่อยๆดีขึ้นผู้คนได้รับวัคซีนกันมากขึ้น ผู้ป่วยใหม่โควิด สิบเก้า รวมถึงผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ในแต่ละวันก็ค่อยๆลดลงนะคะ ทำให้หลายคนก็เริ่มที่จะออกเดินทางท่องเที่ยวกันแล้ว ที เอส เอ ได้รายงานว่าชาวอเมริกันกว่า หนึ่งล้านหกแสน คน ได้เดินทางโดยเครื่องบินภายในวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงสุดนะคะ ตั้งแต่มีโควิด สิบเก้า เข้ามาในอเมริกาตั้งแต่เดือนมีนาคม สองพันยี่สิบเพื่อเปรียบเทียบให้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ ในวันเดียวกันเมื่อปีที่แล้ว มีชาวอเมริกันโดยสารโดยเครื่องบินเพียงแค่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนเท่านั้น ทำให้ในขณะนี้ทางสายการบินในสหรัฐก็ทำการเพิ่มเที่ยวบินอย่างต่อเนื่องนะคะ เพื่อรองรับผู้โดยสารในหน้าร้อนที่จะถึงนี้ ในวันนี้ลีก็อยากจะขอถามทุกคนนะคะว่า คุณรู้สึกปลอดภัยที่จะออกเดินทางท่องเที่ยวแล้วหรือยัง และถ้าเลือกได้คุณอยากจะไปเที่ยวที่ไหนในช่วงนี้ ก็สามารถแชร์กันเข้ามาได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ ในวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของกฎเกณฑ์ที่เปลี่ยนไปสำหรับการท่องเที่ยวนะคะ อย่างที่ทราบกันนะคะว่าการเดินทางท่องเที่ยวออกนอกประเทศ ทุกคนก็จะต้องใช้พาสปอร์ต แต่ว่าการเดินทางในสหรัฐโดยเครื่องบินจะใช้แค่ใบขับขี่กับตั๋วเครื่องบินเท่านั้น และสำหรับท่านที่ไม่ทราบนะคะ จากกำหนดเดิมเดือนตุลาคมปีนี้ ทางการสหรัฐมีกำหนดให้ทุกคนนะคะ ที่จะเดินทางโดยเครื่องบินในประเทศสหรัฐ อย่างเช่นบินจากแคลิฟอร์เนียไปนิวยอร์ก นิวยอร์กไปฟลอริดา หรือว่าการบินทั้งหมดในประเทศ ทุกคนจะต้องมี Real ไอ ดี หรือไม่ก็พาสปอร์ตถึงจะขึ้นเครื่องบินได้ ใบขับขี่ธรรมดาจะใช้ไม่ได้อีกต่อไป ซึ่ง Real ไอ ดี ก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ ซึ่งก็คือใบขับขี่แต่ว่าหน้าตาจะแตกต่างออกไปในแต่ละรัฐ แต่ที่มีเหมือนกันก็คือจะมีรูปดวงดาวหรือไม่ก็รูปหมีกับดวงดาวอยู่บน Driver License ของคุณ ซึ่งกฎหมายที่ว่าทุกคนต้องมี Real ไอ ดี หรือ Passport ถึงจะบินในประเทศได้ ได้มีการเลื่อนออกไปเป็นต้นเดือนพฤษภาปี สองพันยี่สิบสาม แทนนะคะ เพราะฉะนั้นการเดินทางท่องเที่ยวในประเทศภายในปีนี้ ก็ยังคงสามารถใช้ใบขับขี่ปกติได้เหมือนเดิม ส่วน วัคซีนพาสปอร์ต ทางสหรัฐตอนนี้ก็ยังไม่มีกฎหมายใดๆออกมาทั้งสิ้นนะคะ แต่ว่ากำลังมีการพูดถึงเป็นอย่างมาก โดยมีการพูดว่าการเดินทางออกนอกประเทศ การเช็คอินโรงแรม หรือการขึ้นเรือครูซในอนาคตอันใกล้ อาจจะต้องมีวัคซีนพาสปอร์ต อย่างเช่นนะคะ ประเทศจีนก็ได้เปิดเผยรายละเอียดของวัคซีนพาสปอร์ตในเดือนที่แล้วที่จะเป็นแอปพลิเคชันในมือถือ โดยจะใช้ คิว อาร์ Code สแกนดูว่าคนไหนได้รับวัคซีนหรือยังไม่ได้รับวัคซีน ส่วนประเทศญี่ปุ่นก็มีการพูดถึงการทำ digital vaccine passport ที่คล้ายๆกับประเทศจีนเช่นกัน ทางด้านประเทศในยุโรปมีการพูดถึง Digital Green Certificate นะคะ ที่จะอนุญาตให้พลเมืองที่ได้รับวัคซีนแล้ว หรือคนที่มีผลโควิด สิบเก้า เป็นลบ สามารถเดินทางท่องเที่ยวภายใน ยี่สิบเจ็ด ประเทศที่เป็นสมาชิกได้ กลับมาที่สหรัฐอเมริกานะคะ ล่าสุดก็ยังไม่มีประกาศเรื่องวัคซีนพาสปอร์ตแต่อย่างใด ถึงแม้ว่าจะมีหลายบริษัทเอกชนในสหรัฐได้เริ่มทำแอปพลิเคชันบนมือถือเพื่อรองรับ Digital Vaccine Passport ของอเมริกาแล้ว ซึ่งการใช้งานก็คือคุณจะต้องโชว์ คิว อาร์ Code เพื่อที่จะเข้าร้านอาหาร บาร์ งานคอนเสิร์ตต่างๆ ที่เข้าร่วมโครงการ แต่เพราะว่าความเป็นสหรัฐอเมริกากฎเกณฑ์ที่ว่านี้อาจจะแตกต่างกันออกไปนะคะในแต่ละรัฐ อย่างล่าสุดนะคะ รัฐนิวยอร์กก็ได้ออก Excelsior Pass ออกมานะคะสำหรับชาวนิวยอร์กที่ได้รับวัคซีนหรือมีผลตรวจโควิด สิบเก้า ที่เป็นลบ คนเหล่านี้นะคะ ก็จะได้เข้างานอีเวนต์หรือว่าสถานที่ต่างๆได้เพียงแค่โชว์ pass นี้เท่านั้น คุณผู้ชมที่อยู่นิวยอร์กท่านไหนมี Excelsior Pass ที่ว่านี้ก็สามารถแชร์เข้ามาได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะคะว่ามีแล้วเป็นอย่างไรบ้าง นั่นก็เป็นสิ่งที่รัฐนิวยอร์กกำลังทำอยู่นะคะ ก็คือการกำหนดใช้วัคซีนพาสปอร์ตแบบกลายๆในรัฐ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการ reopen แบบเต็มรูปแบบในอีกไม่กี่อาทิตย์ข้างหน้าในรัฐนิวยอร์ก ส่วนรัฐฟลอริดาก็มีความคืบหน้าในเรื่องนี้เช่นกัน แต่จะแตกต่างจากรัฐนิวยอร์กอย่างสุดขั้ว ซึ่งก็คือผู้ว่าการรัฐฟลอริดาได้ออกคำสั่งพิเศษออกมาในวันที่ สอง เมษายนนะคะ โดยสั่งห้ามไม่ให้มีการใช้วัคซีนพาสปอร์ตทุกรูปแบบทุกชนิดในรัฐฟลอริดา และสำหรับคนที่จะเดินทางเข้าสหรัฐอเมริกานะคะ ในช่วงนี้ไม่ว่าคุณจะมาจากประเทศไหนก็ตาม ล่าสุดทาง ซี ดี ซี ประกาศให้คนที่ฉีดวัคซีนครบโดสแล้ว สามารถเดินทางเข้าสหรัฐได้ โดยไม่ต้องกักตัว สิบสี่ วันในบ้านนะคะ ซึ่งคนที่ฉีดวัคซีนครบโดส ทาง ซี ดี ซี หมายถึงคนที่ได้รับวัคซีนของไฟเซอร์และโมเดอร์นาเข็มที่สอง รอจากนั้น สอง อาทิตย์ถึงจะนับว่าฉีดวัคซีนครบโดสแล้ว ส่วนคนที่ฉีดของ Johnson and Johnson หนึ่ง เข็มนะคะ ต้องรอให้ครบ สอง อาทิตย์ก่อนออกเดินทาง ถึงจะนับว่าฉีดวัคซีนครบโดสแล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ การกักตัวก็ขึ้นอยู่กับจุดหมายปลายทางด้วยว่าคุณจะเข้าสหรัฐอเมริกาที่เมืองไหนรัฐไหน เพราะกฎเกณฑ์ของพื้นที่นั้นๆ อาจจะกำหนดให้มีการกักตัวหรือว่ามีมาตรการการควบคุมโควิด สิบเก้า ที่แตกต่างกันออกไป และจากรายงานของ Red Point Global ล่าสุดนะคะ พบว่า สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ฉีดวัคซีนครบแล้ว เริ่มมีการวางแผนการท่องเที่ยวในช่วงหน้าร้อนที่จะถึงนี้ หรือหมายความว่าจาก หนึ่งร้อยห้า ล้านคนที่ได้รับวัคซีนครบโดสแล้ว สี่สิบแปด ล้านคนเตรียมที่จะออกเดินทางท่องเที่ยวในไม่ช้า สำหรับคนที่รักการเดินทางท่องเที่ยวทางเรือครูซ คุณอาจจะได้มีโอกาสท่องเที่ยวทางเรืออีกครั้งนะคะ อย่างเร็วที่สุดก็คือกลางเดือนกรกฎาคมนี้ โดย ซี ดี ซี จะแจ้งอีกทีว่าจะมีกฎระเบียบต่างๆยังไง ไม่ว่าจะเป็นมาตรการการตรวจโควิด สิบเก้า รวมไปถึงเผยคุณสมบัติของคนที่มีสิทธิ์จะขึ้นเรือนะคะ ในเร็วๆนี้ ไว้มีอัปเดตลีก็จะมาแจ้งให้ทราบอีกที ส่วนเรื่องค่าพักโรงแรม ตอนนี้ก็ค่อยๆมีการปรับราคาสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะว่ามีความต้องการของตลาดที่เพิ่มมากขึ้น สำหรับท่านที่จะ plan เดินทางก็แนะนำให้รีบๆจองนะคะ ก่อนที่ราคาจะสูงขึ้นไปกว่านี้ โดยเฉพาะที่พักใกล้ๆธรรมชาติอย่างโรงแรมริมทะเลหรือ National Park หลายแห่งนะคะ มีราคาสูงมากกว่าก่อนหน้าโควิด สิบเก้า ซะอีก ส่วนสถานที่ท่องเที่ยวในบริเวณเมืองอย่างเช่น ในเมืองนิวยอร์กหรือชิคาโก ราคายังอยู่ใน rate ที่ต่ำอยู่นะคะ เช่นเดียวกันกับลาสเวกัส ที่ยังคงมีนักท่องเที่ยวน้อยกว่าเมื่อปีที่แล้วถึง สามสิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันเมื่อปีที่แล้ว ก็จะเห็นนะคะว่าผู้คนมีความต้องการไปเที่ยวในสถานที่ที่ใกล้ชิดธรรมชาติกันมากขึ้น เมืองที่มีชายหาดทะเลหรือ National Park สวยๆ ก็ค่อยๆเริ่ม busy กันแล้วนะคะในช่วงนี้ ส่วนเมืองที่มีตึกระฟ้าหรือที่ท่องเที่ยวสถานที่แบบช้อปปิ้งใจกลางเมือง กลับยังไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่ ใครทำงานทางด้านการโรงแรมหรือว่าการท่องเที่ยวในเมืองไหนก็อัปเดตให้ฟังหน่อยนะคะว่าที่ที่คุณอยู่เป็นอย่างไรบ้าง ช่วงนี้ยุ่งขึ้นหรือยัง วันนี้ก็เท่านี้ก่อน หากคุณเห็นว่าข้อมูลในคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ไปให้คนอื่นได้ดูด้วยนะคะ เพื่อที่คลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้คนจำนวนที่เพิ่มมากขึ้น แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย